เคยเจอประสบการณ์แบบนี้ไหมครับว่าอยู่ๆ Facebook IG Twitter เนี่ยถูกแฮกหรือบางทีมีอีเมลแปลกๆเข้ามาบอกว่าเรามีล็อกอินแปลกๆจากที่นู่นที่นี่คำถามคือเหตุการณ์เหล่านี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมาวันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าความเสี่ยงสาเหตุของเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไร การหาคำตอบหาสาเหตุของการถูกแฮกการถูกล็อกอินแปลกๆเหล่านี้เนี่ยมันอาจจะไม่ตายตัวไม่เหมือนกันในทุกๆกรณีแต่หลักๆเนี่ยมันเกิดจากพฤติกรรมเสี่ยงของเราเองความเสี่ยงข้อแรกเลยคือการใช้ Wi-Fi สาธารณะเพราะว่ากระบวนการส่งข้อมูลระหว่างเครื่องเราไปถึงเราเตอร์เนี่ยไม่มีการเข้ารหัสแฮกเกอร์เนี่ยเขาสามารถดักเอาข้อมูลที่ถูกส่งจากเครื่องเราไปยังเราเตอร์ได้ง่ายๆถ้าหากเราเข้าเว็บหรือเข้าแอปที่กระบวนการส่งข้อมูลของเว็บของแอปเหล่านี้เนี่ยไม่มีการเข้ารหัสข้อมูลเราก็หลุดได้ง่ายๆสองคือถูก phishing phishing คือการที่คนร้ายเนี่ยส่งอีเมลส่ง เอส เอ็ม เอส ปลอมตัวมาเป็นผู้ให้บริการต่างๆนานาเช่นคนร้ายปลอมตัวมาเป็น Apple Support ส่งอีเมลมาบอกว่า Apple ไอ ดี เราถูกแฮ็กให้เราล็อกอินโดยลิงก์ที่เขาส่งเข้ามาให้พอเราล็อกอินเข้าไปนั่นแหละครับ ไอ ดี Password ของ Apple ไอ ดี ของเราก็ถูกส่งไปให้คนร้ายเรียบร้อยถัดมาคือการใช้ Password ที่ค่อนข้างอ่อนคาดเดาได้ง่ายเช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก A B C D Q W E R T เป็นต้นพอ Password เหล่านี้คาดเดาได้ง่ายคนร้ายเวลาสมมุติเขาได้อีเมลเราไปเขาอาจจะลองล็อกอินด้วย password เหล่านี้ก็อาจจะทำให้บัญชีของเราถูกล็อกอินถูกแฮ็กได้ง่ายๆปัจจัยเสี่ยงสุดท้ายคือการที่ใช้ password ซ้ำกันในหลายๆ ไอ ดี หลายๆ Account กันนี่แหละครับซึ่งการใช้ password ซ้ำเนี่ยจะเป็นประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ คือเข้าใจได้ว่าการใช้ password ซ้ำเนี่ยมันง่ายเราใช้ ไอ ดี เดียวกัน password เดียวกันล็อกอินทีเดียวสิบ สิบบริการเขาให้ล็อกอินใหม่เราก็จำได้ไม่มีปัญหาลืม password แก้ password ต่างๆนานาแต่ปัญหาคือถ้ามีบริการใดบริการหนึ่งทำ ไอ ดี password เราหลุดออกไปคนร้ายเขาสามารถเอา ไอ ดี password ชุดนั้นเนี่ยไปล็อกอินในบริการอื่นๆของเราได้ง่ายๆนั่นเลยเป็นหนึ่งในสาเหตุที่อาจจะทำให้ Facebook IG Twitter ของเราถูกแฮ็กก็เป็นได้ปัญหาที่ผู้ให้บริการทำข้อมูลหลุดเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้และก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งเช่นราวปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ เนี่ย Yahoo ที่เป็นผู้ให้บริการอีเมลรายใหญ่เนี่ยทำข้อมูลบัญชีหลุดออกมากว่า สามพัน ล้านบัญชี หรือเมื่อราวปี สองพันสิบเก้า ที่มีอีเมล password กว่า เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบัญชีเนี่ยจากกว่า สามร้อยสี่สิบ เว็บไซต์ ความจุรวมกันกว่า แปดสิบเจ็ด กิกะไบต์ถูกปล่อยโหลดบนโลกออนไลน์ฟรีๆใครโหลดไปก็ได้ ซึ่งชุดข้อมูลนี้ถูกเรียกว่าเป็น Collection Number one เหตุการณ์เหล่านี้แหละครับที่ทำให้คนร้ายหรือแฮกเกอร์เนี่ยได้ ไอ ดี Password ของเราไปและเอาบัญชีเอา ไอ ดี ตรงนั้นเนี่ยไปล็อกอินในบริการอื่นๆเช่น Facebook IG ต่อไป หรือกระทั่งกรณีล่าสุด Zoom ที่มีข่าวว่าบัญชี Zoom กว่า ห้าแสน บัญชีถูกปล่อยขายบนโลกออนไลน์ ต้นเหตุก็มาจากแบบเดียวกันก็คือคนร้ายเขาลองไปเอาล็อกอินเอาบัญชี ไอ ดี Password ที่เคยหลุดออกมาเนี่ยไปล็อกอินบน Zoom พอล็อกอินได้ปุ๊บเขารู้แล้วว่าโอเคบัญชีนี้ activate นะบัญชีนี้ใช้งานได้เขาก็เอาบัญชี Zoom ตรงนั้นไปขายต่อคำถามคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าบัญชีของเราอีเมล password ของเราเคยหลุดออกมาบนโลกออนไลน์บ้างไหมคำตอบก็คือเราสามารถเอาบัญชีนั้นไปตรวจสอบได้บนเว็บไซต์ Have I Been Pwned ที่ขึ้นให้อยู่ด้านล่างคือเว็บไซต์นี้เนี่ยเขารวบรวมเอาฐานข้อมูลจากบัญชีที่เคยหลุดบนโลกออนไลน์มาทั้งหมด แล้วมา cross check มาตรวจสอบกับอีเมลหรือ password ที่เรากรอกเข้าไปว่ามันเคยหลุดไหมมันตรงกันบ้างไหมคำถามถัดมาคือแล้วเราเชื่อใจเว็บไซต์นี้ได้มากน้อยแค่ไหนก็เชื่อไม่ได้ขนาดนั้นหรอกแต่อย่างน้อยๆเว็บไซต์นี้ถูกก่อตั้งโดย Troy Hunt ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงค่อนข้างมีเครดิตที่ดีอยู่ สอง คือเราไม่จำเป็นต้องกรอกทั้งอีเมลและ password เข้าไปพร้อมๆกันบนเว็บเราสามารถกรอกแยกได้กรอกเฉพาะอีเมลหรือกรอกเฉพาะ password ก็ได้ทำให้ความเสี่ยงที่อีเมลและ password ที่คู่กันเนี่ยจะหลุดก็น้อยลงหรือกระทั่ง Chrome เองของ Google เนี่ยเขาก็มีส่วนเสริม extension บน Chrome แยกให้ที่จะคอยตรวจสอบว่าอีเมล password ที่เรากรอกเข้าไปในหน้าเว็บต่างๆเนี่ยมันเคยหลุดบ้างไหมถ้าเราไม่เชื่อ Troy Hunt เราไม่เชื่อ Have I Been Pwned อย่างน้อย Google ก็น่าเชื่อถือมากกว่าสำหรับการตรวจสอบตรงนี้ เมื่อเราพูดถึงสาเหตุแล้ว เมื่อเราพูดถึงการตรวจสอบแล้ว การป้องกัน อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกว่า password อ่อนคาดเดาได้ง่าย แล้วก็การใช้ password ซ้ำเนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่ทำให้เราถูกแฮ็กฉะนั้นการป้องกันก็คือไม่ใช้ password ซ้ำปัญหาคือเมื่อเรามีบัญชีมี Account กว่า สิบ สิบ บัญชี เราจะจำ password ที่แตกต่างกันได้ยังไงคำตอบก็คือมันมีเครื่องมือที่เรียกว่า Password Manager ที่มีในตลาดทุกวันนี้ดังๆก็ LastPass หรือ one Password เป็นต้น แล้ว Password Manager คืออะไร มันคือแอปที่ช่วยสร้าง Password ที่มีความซับซ้อนให้กับเรา และเก็บเอาไว้ให้เป็นคลังโดยเข้ารหัสเอาไว้ให้ สิ่งที่เราต้องจำก็แค่ Password ชุดเดียวสำหรับล็อกอินเข้าบริการ Password Manager นั้น สมมุติเมื่อเราต้องการจะเปลี่ยน Password Facebook เรารู้สึกว่า Password นี้อ่อนเกินไปแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็แค่ล็อกอินเข้า Password Manager กดสร้าง Password ใหม่สำหรับ Facebook มันก็จะสร้าง Password ขึ้นมาให้ แล้วจำเอาไว้ให้ เราแค่ Copy จาก Password Manager ออกมาวางบน Facebook เท่านั้นเอง เราไม่ต้องจำตัดปัญหาเรื่องการจำ Account สิบ สิบ Account ยี่สิบ Account ไปได้เลย สิ่งที่เราต้องจำก็แค่หนึ่ง Password สำหรับล็อกอินเข้า Password Manager เท่านั้น วิธีการป้องกันอีกวิธีหนึ่งก็คือการเปิดใช้งานกระบวนการยืนยันตัวตน สอง ขั้น หรือ Two Factor Authentication อีเมล Password ที่เราใช้งานอยู่ทุกวันนี้เนี่ยมันเป็นกระบวนการยืนยันตัวตนขั้นแรก ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามันหลุดง่าย มันคาดเดาได้ง่ายต่างๆ นานา ตัวอย่างที่ใช้งานกันค่อนข้างทั่วไปและเราคุ้นชินของกระบวนการยืนยันตัวตน สอง ขั้นก็คือ โอ ที พี เวลา สมมุติเราจะโอนเงินธนาคารจะส่ง โอ ที พี มาให้เราเป็นตัวเลข ห้า หลัก หก หลัก อันนั้นคือกระบวนการยืนยันตัวตน สอง ขั้น แต่ในแง่ของความปลอดภัยเนี่ยการส่งรหัสผ่านผ่านทาง เอส เอ็ม เอส เนี่ยมีช่องโหว่ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีงานวิจัยหลายชิ้น ชี้ตรงกันว่า เอส เอ็ม เอส เนี่ยโจมตีได้ง่ายแฮกเกอร์สามารถดักรหัสผ่านได้ค่อนข้างง่าย แตกต่างวิธีกันไป ซึ่งนอกจาก โอ ที พี ผ่านทาง เอส เอ็ม เอส มันมีเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่เรียกว่า Authenticator ที่ผู้ให้บริการใหญ่ๆ อย่าง Facebook Google Microsoft เนี่ยเขาใช้ในกระบวนการยืนยันตัวตน สอง ขั้น ขั้นตอนรายละเอียดต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเยอะและซับซ้อนกว่า โอ ที พี เล็กน้อย ผมเลยจะขอยกการพูดถึงแอป Authenticator นี้เนี่ยเอาไปไว้ในเทปหน้า ส่วนใครที่เคยเจอประสบการณ์บัญชีถูกแฮกมีอีเมลแปลกๆเข้ามาหลอกให้เราล็อกอินเนี่ยแชร์กันได้ในคอมเมนต์ครับ แล้วก็บอกเล่ากันด้วยว่าแก้ปัญหายังไง เจออะไรกันยังไงบ้าง